กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มอบหมายให้กรมพัฒนาที่ดิน จัดทำโครงการแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทาน โดยการขุดสระน้ำในไร่นาขนาด 1,260 ลูกบาศก์เมตร และให้เกษตรกรได้มีส่วนร่วมในการออกค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนเงิน 2,500 บาท โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการบรรเทาสภาพปัญหาภัยแล้ง การขาดแคลนน้ำ และเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำในพื้นที่ทำการเกษตร เพื่อให้เกษตรกรในพื้นที่นอกเขตชลประทาน ได้มีแหล่งน้ำที่เหมาะสมกับการทำเกษตร และเป็นการสนับสนุนการทำเกษตรแบบผสมผสาน ตามหลักทฤษฎีใหม่ อันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ฝ่ายวิชาการเพื่อพัฒนาที่ดินที่ 5 สถานีพัฒนาที่ดินบุรีรัมย์ขอนำเสนอเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการในปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 นายแอดมิสา บ้านหนองบัวหมู่ 9 ตำบลดอนกอก อำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์ นายแอดมิสาได้ทำการยื่นคำขอขุดสระโครงการ เนื่องจากไม่มีแหล่งน้ำเพียงพอต่อการทำเกษตร จึงยื่นคำขอการขุดสระเพื่อให้มีน้ำไว้ใช้ และอยากลองเปลี่ยนวิถีการทำเกษตร จากการทำเกษตรเชิงเดี่ยว คือการปลูกข้าว เป็นการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ หรือเกษตรผสมผสาน เมื่อถึงเวลาที่ได้ขุดสระแล้ว นายแอดมิสาจึงใช้ประโยชน์จากคันดินที่ขุดสระ ปลูกพืชผักสวนครัว เช่น มะเขือ ถั่วฝักยาว พริก ชะอม ปลูกไม้ผลเช่น กล้วย หม่อน มะม่วง และมะพร้าว จากนั้นก็ปลูกไม้ยืนต้นบริเวณรอบๆสระ เพื่อให้ร่มเงาในอนาคตและทำถ่านไม้ใช้เอง หลังจากนั้น นายแอดมิสาได้ต่อเติมแผงโซลาร์เซลล์ ถังเก็บน้ำ และทำการขุดเจาะสูบน้ำบาดาลขึ้นมาเติมลงสระ แล้วก็เลี้ยงปลาในสระ ในทุกๆ 2-3 เดือน นายแอดมิสาจะทำการหว่านแหดักปลาขึ้นมารับประทาน บางส่วนก็นำไปขายเพื่อให้เกิดรายได้ ส่วนปลาที่ตั้งไข่จะปล่อยลงสระน้ำเพื่อขยายพันธุ์ต่อ นอกจากปลาที่สามารถนำมาประกอบอาหารและสร้างรายได้แล้ว ยังมีพืชผักสวนครัวและไม้ผลที่นายแอดมิสาได้ทำการปลูกเว้นช่วงเวลา เพื่อให้เก็บผลผลิตได้ตลอดทั้งปีอีกด้วย
สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทางกรมพัฒนาที่ดินที่ได้สนับสนุน บ่อขนาดจิ๋ว มาให้ผมทำ การเกษตร ได้อยู่พออยู่พอกิน หรือเหลือกินก็ไปขาย และผมจะนำความรู้ทางของกรมพัฒนาที่ดินหรือความรู้ของผมที่มี พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ จะ ไม่อยู่นิ่งเอาให้มันดียิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ